สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม เอาไปไหนละพ่อปิดคลิปก่อน นั่งดูโหนกระแสกันอยู่ครับผม แต่อันนี้ทนไม่ไหว อ้วนหิว <laughs> นอนนอนนอน หิวซะเหลือเกิน <laughs> กลืนน้ำลายรอเลยไอ้อ้วน <laughs> อ่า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  คือวันนี้หิวมากครับ อ้วนหิวมาก อ๋อแต่กินข้าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนประมาณ สองทุ่มนิดๆครับ วันนี้ก็ที่อ้วนก็ยังไม่นอนครับผม รอพ่อลิโก้ เอาไก่อบมาให้ แต่วันนี้พ่อลิโก้บอกว่ามาดึกๆหน่อย สี่ทุ่มห้าทุ่ม ผมก็เลย ผมกะทิก็เลยยังไม่นอนกันครับผม วันนี้เราจะรอไก่อบ <laughs> ที่บอก ที่มันเป็นอันหลับอันนอน พอรู้ว่าพ่อลิโคจะเอาไก่อบมาให้ <laughs> เดี๋ยวอ้วน อ้วน อ้วนก็หยุดพักหน่อยนี่ฟังพ่อพูดมั่งดิ อืม เนื้อตัวนี้มอมแมมมอมแมม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องอาบน้ำแล้วนะอ้วน ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย เครื่องแรงเกินแล้วเนี่ย เครื่องแรงเกินแล้ว <laughs> ผ่อนก่อนผ่อนก่อน นิ่งๆก่อน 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 เรา เราเร่งเกินไป อืม ค่อยๆ กินแล้วพักก่อน จมูกเปียกหมดแล้วเนี่ย ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน โอ้ย <laughs> ฟันไอ้อ้วน นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ อ่า หมดแล้ว ไปละ รู้ว่าหมดครับ เนี่ย พอหมดแล้วก็เดินดูชมนกชมไม้ไป <laughs> อันนั้นมันสับปะรดกินไม่ได้อ้วน ชมนกชมไม้ไป รอพ่อริโคเอาไก่อบมาส่ง อย่าเพิ่งหลับนะ เดี๋ยวถ้าหลับพ่อริโคเขาเอาไก่อบมาส่งแล้วพ่อไม่บอกนะพ่อไม่โอ้ย เช็ดจมูก อย่าเพิ่งไปแอบหลับนะอ้วน เน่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  อย่าไปใกล้เหอะขอร้อง ขาโต๊ะอย่าไปใกล้เหอะ นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวก็ได้กินอีกนิ่งก่อนนิ่งก่อน อย่าเพิ่งป่วน ดูดู โอ้จะเอาเป็นเอาตายเขา พ่อถามจริง นี่หนูวนกี่รอบแล้วเนี่ย หนูวนเรียกร้องความสนใจมากี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ อย่าเพิ่งหลับนะอ้วนนะ <laughs>